คุณอมพรเป็นยังไง คุณอมพรได้ทวนไหม
ก็ ฟังแล้วก็เวลาจะพูดฝรั่งพูดแล้วก็จะ สามารถแปลได้แล้วค่ะ ปกติฟังเขาแล้วเราจะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแปลไม่ได้
โอ้ตอนนี้เพิ่งได้เหรอครับ คุณอมพรเพิ่งได้ขึ้นใช่ไหม
ตอนนี้เริ่ม
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
ได้เวลา จะฟังรู้เรื่องบ้างแล้วอะค่ะ
ใช่ไหม แต่ก่อนฟังไม่ได้ไหม ฟังไม่ได้นะ แต่ก่อนอ่ะ คุณอมพรฟังไม่ได้ใช่ไหม
ก็ฝึกฟังตาม YouTube รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่เราแปลไม่เป็นนะคะ
ใช่ไหม โอ้
ค่ะ
พอมาฟังอันนี้ครูแปลภาษาไทยให้ด้วยหรือว่าดีไหมหลักสูตรนี้สำหรับคุณอมพรอ่ะ
แต่ตอน ดี ดีค่ะ
ใช่ไหม ได้ใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยเคยเรียนไหมอ่ะ
กับฟังซัก
คุณอมพรเคยเรียนไหมแต่ก่อน
ไม่เคยค่ะ
โอ
ไม่เค้ย เคยลงคอร์สแต่ก็ไม่ได้
แล้วทำไมไม่เคย อ๋อเคยลงคอร์สแต่ไม่ได้ไปเรียน
แล้วก็ แล้วก็ทิ้ง ค่ะ
มันดูย้อนหลังได้ไหม มันดูย้อนหลังได้ไหมล่ะ
ไม่ได้มั้งคะ นานแล้วอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
มันเรียนสดใช่ไหมมาเรียนสด คุณอมพรเพื่อนอยู่ประเทศอะไร
อยู่ สหรัฐค่ะ
ว้าว เขาคุยกับเขานานแล้วยังอ่ะ
6 เดือน
ว้า6 เดือนนานอยู่นะเนี่ย รักแท้แล้ว6 เดือน <laughs> รักแท้
จดที่ นี่ แล้วก็ไปพูดกับเขา
โอ้ครูดีใจแท้ แล้วเขาว่าพอได้ไหมพอไปพูดแล้วพอได้ไหมล่ะ
ฉันมั่นใจว่าภายใน6 เดือนภาษาอังกฤษของคุณจะดีขึ้น
ป้าเนี่ยคือบอกเขาบอกเนี่ยเขาคือให้กำลังใจเขาดีแต่ว่า เขาคือให้กำลังใจเขาดีแต่ให้กำลังใจนะนี่ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยแสดงว่าจดแล้วก็ไปพูดใช่ไหม พูดไปกับเขาใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้จะไม่พิมพ์แล้วจะพูดเป็นแบบส่งข้อความเสียงไปหาเขา แล้วเขาก็ตอบข้อความเสียงมา
เออ โอ้ดีแท้
จะเปลี่ยนวิธี ไปแล้วจะเป็นพูดเอา
เออ แต่ก่อนแชทอย่างเดียว แต่ก่อนแชทอย่างเดียว
ค่ะ อย่างเดียว
เขาเคยเขามาเยี่ยมแล้วยังเขามาประเทศไทยยัง
นี่ก็ส่งข้อความ เสียงจดที่คุณ
เขามาประเทศไทยยัง
โทนี่ เขายัง ค่ะยังไม่เคยมา
เออเดี๋ยวก็จะมาไวๆนี่แหละเนาะ คงไม่นาน คุณอมพรก็ฝึกภาษาไว้รองรับนะฝึกภาษาไว้รองรับนะ เนี่ยสุดยอดมาก ศัพท์ที่ครูโทนี่ให้ก็เอาไปใช้เยอะไหมคุณอมพร
ใช้ค่ะใช้ ตั้งแต่ EP แรกก็ฝึกพูดตาม อันไหนที่เราพูดไม่ถูกจะสอนเรา บอกเอาลิ้นขึ้นเอาลิ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีแท้
<laughs>
เออดีแท้
สุดยอดเลยคุณอมพรเนี่ย
เราก็เปลี่ยนเป็นการคุณเปลี่ยนจากที่แชทเราก็มาพูด แบบว่าส่งข้อความเสียงไปอย่างเงี้ย ฝึกเอา
เขาก็ว่าดีขึ้นใช่ไหมเขาชมใช่ไหมว่าดีขึ้นเขาชมไหมคุณอมพรว่าดีขึ้น
เราไม่ต้อง เขาก็ชมอยู่ค่ะเขาคงให้กำลังใจอะค่ะ
เออใช้ได้ใช้ได้ วันนี้เราจะมารสชาติอาหารนะวันนี้ วันนี้คือ food เราจะเรียนเรื่อง food รสชาติอาหารนะครับ ใครที่เข้ามาก็จะรู้คำว่า food เนี่ยรสชาติอาหารเนี่ย food food อาหารมีรสชาติไหนมันก็คือ taste
มืดค่ะอาจารย์
taste ก็คือรสชาติมัน รสชาติอาหารคือ taste taste is รสชาติของมันนะครับ รสชาติของมันมีรสอะไรบ้างหนึ่ง sweet หวาน salt salt เค็ม salty bitter ขม bitter นะครับเค็มขม sweet salty แล้วก็sour เปรี้ยวนะครับเผ็ด spicy spicy แปลว่าเผ็ดนะครับ spicy เผ็ดขมเปรี้ยวหวานเค็ม oily แปลว่ามันนะครับ จืดก็ mild mild แปลว่าจืด รสชาติจืด mild mild แปลว่าจืดนะครับ ถ้า mild แปลว่าจืด เราก็ไปเอาคำว่าอีกรสชาติอีกอันใดอะไรที่รสชาติอาหารที่เรารู้ เราต้องไปเอาคำว่า fish แปลว่าปลา ปลา ถ้า fishy fishy แปลว่ามันคาว fishy fishy I'm gonna cook fish curry for breakfast today.
I'm gonna cook with
ฉันก็ทำ กำลังทำอยู่ตอนเนี้ย
breakfast today.
ฉันก็ทำแกงเขา กำลังแกงปลาแหละ
So it's a little
สำหรับอาหารเช้าวันนี้ So it's a little spicy and a bit salty แต่มันก็เผ็ดนิดนึงแล้วก็เค็มนิดนึง
spicy and it's oil
It smell good
smell
แล้วก็ it smell good กลิ่นหอม
good.
with Thai herb ด้วยสมุนไพร
I herb
many Thai vegetable แบบมีผักไทยๆเยอะเลยนะครับ
love and vegetable.
This curry แก
I curry.
งอันนี้ แกงนี้ This curry is so yummy มันอร่อยมาก
Curry is so yummy.
I cook only fish curry
I only fish curry
ฉันก็ ปรุงทำแค่แกงปลานั่นแหละ มัน is enough for my small family มันก็เพียงพอสำหรับครอบครัวฉันแล้วแหละ
is small
I don't buy fish ฉันไม่ได้ซื้อปลา
curry.
because เพราะว่า I have many fish in my big pond ฉันมีปลาเยอะเลยอยู่ในสระของฉัน
Because it is my big pot and
behind my home หลังบ้าน
have many
behind my home
vegetable in my home.
Behind my home and I have many vegetable ฉันก็มีผักเยอะมาก I have many vegetable in my garden
So in my
ในสวนของฉัน
garden.
So
So I grow
ซึ่ง I grow vegetables in my garden
so vegetable
ฉัน ก็ได้ปลูกผักในสวนของฉันนะครับ
in my garden.
I'm off track. I
I like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?